สวัสดีครับผม สวัสดีอีพ่ออีแม่สู่ส่วนนะครับผมผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่สิพาเบิ่งอีหลาหน่อยกำลังสิขึ้นฮ้านครับพี่น้องสุดเพิ่นงามหลายครับผม สุดอีหลาหน่อยงามคักครับผม สวัสดีพี่แม่ทุกคนนะครับวันนี้สิพาเบิ่งอีหลาหน่อยกำลังสิขึ้นฮ้านครับพี่น้อง สุดอีหลาหน่อยงามหลายเบิ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยด้วยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยด้วยครับ มาเบิ่งอีหลาหน่อยกำลังสิขึ้นฮ้านครับพี่น้อง สวัสดีพี่พี่แม่ทุกคนนะครับผมขอบคุณน้องเบิร์ดที่ไลค์ให้เบิ่งขอบคุณนะครับผมขอบคุณที่แม่ที่เขามาเบิ่งด้วยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยด้วยครับอีหลาหน่อยกำลังถ่าขึ้นฮ้านครับพี่น้อง เจ้าภาพเพิ่นกะ รอเจ้าภาพเพิ่นประกาศจับทองก่อนครับผมจังสิเปิดตัวอันลูกพ่อนกจ๋าด้วยครับ อีหลาหน่อยสุดงามแห้งครับผม ไล่ให้เบิ่งนะลูกครับผมสวัสดีครับลูกสวัสดีแม่นะครับ นี่ถ้าอีหลาหน่อยก็ได้จะขึ้นฮ้านครับพี่น้องแชร์ให้แล้วค่ะขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับ นี่ สุดงามแห้งครับพี่น้องย่านตาบ่มีคนไหลอยู่จากครับผมขอบคุณอีแม่ที่เขามาเบิ่งบักหลาเด้อครับผม แลยาวๆแน่เด้อแนวยาวเด้อลูกครับผมดับบักหลาเสียไหลยาวๆเด้อครับแชร์แล้วค่ะขอบคุณแม่นะครับสวัสดีพ่อแม่สู่ทุกคนนะครับ สู้ๆเด้อบักหลาขอบคุณกำลังใจนะครับผมนึกว่าจะบ่ได้เห็นบรรยากาศแบบบรรยากาศขึ้นเนี่ย แล้วบักลาว่าบักลาแต่งตัวแล้วบักลาก็เลยฝ่ามาอะไรให้อีพลอยแม่เขาได้เบิ่งกันครับผมขอบใจลูกเบิร์ดที่ไลให้ดูจ้าขอบคุณนะครับผมรักๆทุกคนนะครับสวัสดีค่ะสวัสดีแม่พลอยไพลินนะครับสวัสดีครับ มาเบิ่งอีหลาหน่อยก็ไล่สิกันหานเด้อครับ
เอาสู้ๆให้ลูกให้หลานนะครับพี่น้องครับน้องแก้มนะครับพี่น้องเอาน้องแก้มฝากแฟนเพลงหน่อยครับ
สุดอีหลางามแห้งครับพี่น้อง สุดอีหลาหน่อยงามแห้งครับพี่น้องคนนะสีม่วง กำลังกำลังใจน้องเบิร์ดครับขอบคุณนะครับผมขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อครับผมบักลากสิ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ไล่สดบักลากสิท้ายคลิปให้อีพ่อแม่เฮาได้เบิ่งแบบนี้ไปเรื่อยๆเด้อครับผมฝากเป็นกำลังใจบักลานะเด้อครับ
ขอเสียงลูกฉันดังๆหน่อยครับ
<laughs>
อาจีราที่ว่าได้เป็นนักเอกหมอลำสบายเนี่ย
เมื่อกี้เพิ่นไล่ตอนพ่อจากระเบียนหัวครับแม่
อาช่วงนี้ครับผมไม่เออเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเออจะมีการทำเสียงรางอีกรอบสุดท้ายนะครับในกับคืนนี้พร้อมเนาะกับพวกเข้าเรียนเชิญทางฝ่ายคณะกรรมการแล้วก็ทางฝ่ายคณะเจ้าภาพ
<laughs> <laughs> สวัสดีค่ะสวัส <laughs> ดีค่ะ ตื่นเต้นไหมคะ
นะครับช่วงนี้ครับ
ตื่นเต้นค่ะนิดหน่อยค่ะ ป้าสุดอีหลาหน่อยงามแห้งครับผม ไลค์ให้ดูด้วยครับผม
ครับก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับ ท่านประธานกรรมการบริหารหจก.
แชร์ให้แล้วลูกขอบคุณนะครับผมขอบคุณที่แชร์ด้วยครับผม
นิวซันตะวันใหม่นะครับคุณธนากรมณีจักรและคุณสิริการมณีจักรขอเสียงปรบมือดังๆนะครับ
เป็นกำลังใจลูกอย่าไปอย่าไปสนใจใครคอมเมนต์นะว่านะลูกครับแม่บักลากสิสูๆเด้อครับแม่ขอบคุณกำลังใจจากพี่แม่เด้อครับ
อ่า นะครับ ขออนุญาตนะครับ ขัดใจแฟนเพลงเบรกลงนิดหนึ่งนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับสตาฟครับขอขอ รางวัลหน่อยครับด่วนเลยนะครับ จับทองอีกสามเส้นนะครับ
ไปหน้าเวทีเลย มาดามอาไอคนเก่งครับผม
อ่ะ เชิญครับ
อยากเห็นอีหลาหน่อยน้องบักหลับเลยจ่ารูเบิร์ตครับผมบักหลามาก
ขอ
เปลี่ยนชื่อเพจแม่เลยจะว่าอะไรครับผม
บอก staff วิ่งหน่อยครับ staff วิ่งหน่อยครับแต่เดียว วิ่งมาลงไม่ลงมาเร็วๆเลยนะครับ
เดี๋ยวขอเวลาจับทองสามเส้นนะครับเก้าเส้น
<laughs> นั่งนั่งก็ได้นะหนูเอานั่งไหมจ๊ะ
นะครับให้ทีมงานนิวซันแล้วก็
ไม่จ้ะ
ตัวรางวัลเงินสดเดี๋ยวจับทีละกลุ่มเอา
นั่งนี่ก็ได้นี่กระโปรงหนูเปื้อนนะลูก
ครับขอขอเรียนเชิญนะครับน้องนกพงศกรนะครับให้เกียรติ
โอเคค่ะ
ด่วนเลยครับสตาร์ท
นะครับ
อืม
ข้างหลังครับ
อีหลา
ให้เกียรตินะครับให้เกียรติ
อีหลาหน่อยนั่งรอก่อนเด้อครับพี่น้อง
วิ่งเลยวิ่งเลยไม่ต้องรีบครับวิ่งเลยน้อย
จับ รางวัลทองคำสักสามเส้นนะครับ
เพราะว่าเพิ่นจับรางวัลก่อนครับผม
ขอเรียนเชิญครับคุณนกครับ
อ่า
ของเราแจกจริงนะฮะ
นี่
วันนี้เมื่อวานเราเดินทางมาทองคำ
อีหลาหน่อยต้องรอก่อนเด้อครับเพราะว่าเพิ่นจับรางวัลครับอีพีแม่ครับผม
เก้าพัน
อีหลาใส่ชุดสีม่วงวง
วันนี้เรา
ครับ
งามแห้งครับผมสุดอีหลาหน่อยงามแห้งเด้อครับผม
แจกเก้าเส้น อ่ะเชิญ
กำลังใจเด้อลูกชายขอบคุณกำลัง
รบกวนหน่อยครับ
ขอถ่ายภาพด้วย
ใจนะครับผมบักลากสีอัดคลิปแล้วก็ไลฟ์สดให้อีพ่ออีแม่เฮาได้เบิ่งบรรยากาศแบบนี้อยู่ตลอดเด้อครับผม
โอเคครับ
ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อครับผมขอบคุณเด้อครับบักลาขอบคุณกำลังใจเด้อครับผม
อาคนคน อันนี้ทุกงานจะมีตำรวจมาจับอย่างนี้ให้
แชร์ให้เราจ้าลูกขอบคุณนะครับแม่แชร์ให้แล้วลูกขอบคุณนะครับผมฝากอีพ่ออีแม่เฮากดไลค์กดแชร์ให้บักลาหน่อยเด้อครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับผม
ผมเนี่ยตำรวจผูกพันครับ ลอกเลยครับ คือห้องน้ำ
กำลังขอบคุณกำลังใจดีๆน้ำเด้อครับผม
ที่แอร์ใสนะครับ เอาให้สบายใจ
หักอีพ่ออีแม่เฮาสุขสุขคนเด้อครับ
แล้วก็ ลงทุนมหาศาลนะครับ
สุดอีหลาหน่อยงามแห้งพุ่นน่ะพี่น้อง
เพื่อจะได้ภาพวันนี้ นะครับจริงๆกับป๋าจะให้นกพงศกรไปกัมพูชาด้วยซ้ำไปของผู้ใหญ่ด้วยเป็นเป็นผู้ใหญ่ด้วยแต่มันเข้ายาก เนี่ยเขาก็นั่งอยู่ในนี้เขาก็ดูกัน
อ่ะสักครู่นะครับน้องนกเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งอ่ะนะครับเอาเรื่องราวของนิวซันก่อนดีกว่าเพื่อฆ่าเวลานะครับของเรานะครับเป็น
อ่ะเชิญ
ไปข้างหน้าเวทีด้วยค่ะครับผมเดี๋ยวบักเดี๋ยวบักลาถ่ายอันอีหลาหน่อยขึ้นห้านแล้วบักลากสิย่างไปไล่สด
ผลิตภัณฑ์นะครับ ไม่มีเคมีนะครับ ใช้ได้กับทุกพืชเลย นะ
ข้างเวทีด้วยครับผม
และที่สำคัญคือมันเป็นนวัตกรรมใหม่ๆนะครับทางด้านการเกษตรเพราะฉะนั้นแล้วเราโด่งดัง
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับพี่น้องครับผมผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับสวัสดีอีพ่ออีแม่เฮาสุขสุขคนเด้อครับผม
มากๆในขณะนี้ไม่ว่าในประเทศและต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับสโลแกนของเรามีอยู่ว่า
บักลาแต่งตัวแล้วบักลาก็เลยเฝ้าเลียนไปจับโทรศัพท์มาไลฟ์สดเลยครับผมเพราะว่าน่าจะบ่มีผู้ใด ไลฟ์สดบักลาก็เลยเฝ้าเลียนเลยครับแม่
ใหญ่
ขอบใจเด้อล่ะไม่ต้องสนคนพูดเด้อน้องหลาขอบคุณกำลังใจดีๆนะครับผมบักลากะสิ
ยาวเขียว แข็ง ตั้ง
อัดคลิปไลฟ์สดให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งบรรยากาศแบบนี้เด้อครับผม
ทนนาน เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ
บักลาก็ขอเป็นสะพานความสุขเล็กๆน้อยๆให้อีพ่ออีแม่เฮาพอได้เบิ่งพอได้ยิ้มเด้อครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับ
นิวซันตะวันใหม่นะครับ ซื้อหาด้วย ตัวแทนใกล้บ้านท่านนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ข อให้ทุกท่านนะครับจงทราบว่า
สวัสดีจ้าน้องเบิร์ดและน้องอาอายจ้าสวัสดีแม่นะครับผมเมื่อกี้ใครร้องเพลงลูกเบิร์ดเมื่อกี้เป็นน่าจะเป็นร้านเจ้าภาพเพิ่นเด้อครับผม
นิวซันตะวันใหม่ คืออะไร นะครับเรามีผลิตภัณฑ์ทั้ง ชนิดเม็ดชนิดน้ำและชนิดผง
แม่แชร์แล้วเด้อลูกขอบคุณแม่นะครับผมเย่เย่บักหลาไล่สดให้เบิ่งตลอดเด้อลูกขอบคุณแม่ที่รับชมบักหลาเด้อครับผมขอบคุณนะครับชุดอีหลาหน่อยงามแพงเด้อพี่น้องคุณน่ะสีม่วงอองตองเลย
ที่สำคัญน้องใหม่นะครับ สุดยอดมากๆก็คือตัวพรีเมียมนะครับตัวนี้ใส่ เลยครับ ธาตุอาหารเยอะมากๆครับ
เดี๋ยวไทยอีหลาต่อร้องเพลงด้วยนะคะครับผมเดี๋ยวบักหลาถ่ายอีหลาหน่อยขึ้นหานก่อนเด้อครับถ่ายอีหลาหน่อยขึ้นหานบักหลาก็สิไปไล่สดทางเวทีนะครับผม
ธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมและจุล ครบถ้วนนะครับ และที่สำคัญคือ
ไล่ให้ดูยาวๆนะคะครับผม
ไม่มีเคมีร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะนั้น
สู้ๆอย่าสนใจครับผม
ยืนยันได้จากเจ้าของสูตรของเราคือปลาเผาครับ
ไล่น้องร้องให้ไล่น้องให้ดูหน่อยครับผมบักหลาจะไล่ให้ได้เบิ่งเด้อครับผม
เชิญครับนะครับ
เป็นกำลังใจให้บักหลาเด้อจ้าขอบคุณกำลังใจดีๆนะครับผมรักๆอีพ่ออีแม่สุขุสุขคนเด้อครับผม
โอ้
จริงๆครับ
ว้าว
เราติดต่อ
ขอบคุณดาวหนึ่งร้อยดวงนะครับผมขอบคุณดาวหนึ่งร้อยดวงเด้อครับผม
ต่อข้ามปี บ้านป๋า
ครับผม
ที่อายุ
ขอบคุณดาวหนึ่งร้อยดวงนะคร
แก่
ั
โอ
บผมขอบคุ้ณมากๆนะครับผมรักๆครับผมขอบคุณดาวเด้อ
อยู่ตำบลกำแพงเลย
ไปอุดร
ครับผม โอ้ย
นี่ขับรถมารอดศรีสะเกษ
เพิ่งป้าบักหลาได้ดาวร้อยดวงขอบคุณดาวหนึ่งร้อยดวงนะครับ
ถ้าจะรอด
ดาวหนึ่งร้อยดวงเลยอ่ะ
ได้เงินแล้วไป
คนดูอยู่จะมองหา
จะเอ
จ้าเอ
จะเอ
จ้าเอ
จะเอ
จ้าเอ
ทำไมพี่เฟิร์นไม่ใส่ฟิลเตอร์ให้น้องเลย
มีเตอร์ด้วยเหรอ
นี่
นี่สวยไหม อ่ะ
อ้าว
เอา
จะเอ
เอา จ้าเอ
จะเอ
สุดาหน่อยงานแม่งกับพี่น้อง นี่
จะเอ ดาวหนึ่งร้อยดวงค่ะ จะ เอ น้องไอซ์นะคะขอบคุณน่ารักขอบคุณค่ะ เออ สวัสดีน้องอายคน สวยค่ะ แม่กำลังจะ นอนดีลูกอย่าเพิ่งนอนนะคะแม่กลัว กำลังใจนะลูก ขอบคุณค่ะ คนเออสวัสดีคนสวยน้องอาย สวัสดีอีหลาน้อยสู้ๆจ้าขอบคุณค่ะ
ให้แล้ว
แม่ให้รางวัลขอบคุณค่ะ
เป็นการสนับสนุนนะครับ
เสียดายถ้าอยู่โคราช
ของปลาเผานะครับ
จิไปเบิ่ง
ทุกทุกอย่างที่ฟ้านะครับผม
แต่ ตอนนี้มาอยู่ที่
ไม่มีเคมี ที่อย่างบอกครับไม่เคมี
สวัสดีพ่อบีบอสค่ะคนเก่งสู้ๆนะลูกขอบคุณค่ะขอบคุณพ่อบีบอสนะคะ
ไม่มีเคมีสินค้าของเขาบ่มีเคมีนะครับพี่น้องครับถ้าไปที่พี่น้องได้ให้การสนับสนุนนะครับแบบ
เหนื่อยแล้วค่ะ
นะครับหลายๆผลิตภัณฑ์นะครับตั้งแต่พี่น้องที่ยังให้การสนับสนุนนะครับรับรองว่าวันเกิดปีหน้ายิ่งใหญ่อลังการกว่านี้แน่นอนครับพี่น้องครับ
แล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  แล จะเอ ที่นี่ก็จะหนาวนิดหน่อยนะคะ
จองเลยได้บ่ล่ะ ขอบคุณป๊าป๊ามากครับวันนี้เซนกจับต้องมาครับ
เชิญครับเชิญครับ
ครับ
สามใบ
สามใบ
เอาเลยครับ เอาสามใบเลยลูก เราแจกจริงครับเป็นบริษัทลูกหลานบ้านเฮาเนี่ยนะ เป็นซ่องในสัญญาเป็นของบริษัทคนแรกในโลก
พรุ่งนี้ไปเล่นที่ไหนครับ
พรุ่งนี้เล่นที่ ขอนแก่นนะคะ
งานงิ้วเมืองพลนะคะ
งานนี้มันพ้นเลยค่ะ
มาหาอีหลาด้วยครับ
ที่หลาดไฟน้อยเออ
เลขที่หนึ่งสตาฟด้านหลังครับ
สตาร์ข้างหลังนะครับ
จดให้ทันครับ คนที่
พี่เบิร์ดไม่ต้องถือก็ได้ สวัสดีเอ้ยขอบคุณดังก็ก็ จากอุ้ยสวัสดีป้ายุ้ยค่ะ สวัสดีมาเที่ยวด้วยกันอีกไหมคะมาปั๊บ
ก่อนครับ
ผมด้วยกันไหมคะ ยัง บนอน ดอกรอดูอีหลาค่ะ วันนี้ร้องเพลงเพลงสคริปต์เดิมเลยค่ะ
พาไปออกรายการที่ไม่ช่องไหนก็ น้องด้วยครับ
เก่งมากลูกขอบคุณค่ะ
อ่าสดๆเลย
จดนะครับ เหมือนเดิม
กอดมอนค้างกีตาร์อายทำไมเน็ตพี่เบิร์ดค้างคะ มันช้านิดหน่อย
จองมาให้เขา
เหลี่ยมหยาบหยาบและมงกุฎอีหลาน้อย
สอง สอง สาม สอง
สองสอง นะครับต่อเนื่องได้เลยครับ
คน เก่งค่ะยายๆทั่วโลกขอบคุณค่ะ
สองสอง
สวัสดีมาดามเลยขอบคุณค่ะแม่ แม่อยากได้ใจอีหลาถือกล่องวะนิ่ง <laughs> สวยมากลูกขอบคุณ
เลขที่ออกบัตรนะครับบัตรเลข ศูนย์ หนึ่งเจ็ดเก้าครับ
ศูนย์หนึ่งเจ็ดเก้า
เดี๋ยวเดี๋ยวสไลน์กลุ่มนะครับ
อ่าสตาร์ทบอกด้วยนะครับ ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดเก้านะครับ
อีกใบนะครับ
ขอบคุณดาวหนึ่งร้อยดวงค่ะ ห้าสิบดวงนะคะ
ลูกทองกับ เส้นที่สุดท้ายเส้นที่เก้า หนึ่ง ศูนย์ศูนย์สามครับ
ครับคณะกรรมการได้น้อมรับเป็นที่เรียบร้อย
ขอกำลังใจหน่อยค่ะ
สามใบ
โอเคครับต้องขอบคุณน้อง
เอ่อมึนดื้อที่สุด มันคือสรุป แท้ละลูกบ่รู้จ้ะแต่ สรุป
มาสะดุดเหรอคะ
พี่เบิร์ดไม่กล้าเห็น
มาสะดุดเหรอคะ
อ่ะถ่ายรูปก่อนครับ
มัน ถ้ามันใส่ฟิลเตอร์มันจะเป็นแบบนี้อะลูกเพราะว่าเพราะว่าโทรศัพท์พี่เพราะมันร้อนนะคะ เดี๋ยวพี่รอค่ะ อุ้ย <laughs> แต่ว่าพี่ ทำไมพี่เป็นแบบนี้อะลูก
เสียงปรบมือดังให้น้องนกเลยครับ
ทำไมพี่เป็นแบบนี้อะลูก
ตาเอ๋
ไม่ใส่ฟิลเตอร์ก็สวย
อ่ะอยากถ่ายรูป
ผมจะถ่ายคู่ ลบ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 เขาเป็นคนจ่ายตังค์ ป๋าที่สองกระทรวงครับ แทนที่กระทรวงการคลังป๋ากระทรวงแรงงาน ขอบคุณมากครับ
สวยนะคะ
ขอบคุณนะครับ มามามาไปพี่รับไปพี่รับไป
คนค่อยทากะ คนค่อยทากะเมื่อย
ไปนี่ครับพี่รับไป
คนก็ถ่ายกับเมย
ตั้งกล้อง
คนก็ถ่ายกับเมยเจ้
คนค่อยทากะลง
กระลงมน
เมื่อยเด้
กระลงเมีย
โอเคครับสำหรับนิสสันตะวันใหม่เจอกันอีกสักครู่สุดท้ายนะครับเราจะไม่รบกวนเวทีแล้ว
มาดามอาอายน่ารักมากลูกขอบคุณนะคะ
ยาวๆไปเลยนะครับ
สำหรับวันนี้ครับขอให้ทีมงานนิสสันตะวันใหม่เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพแฟนคลับน้องโลกก็เดี๋ยวน้องเลิกค่อยกลับก็ได้เดี๋ยวพาจะรอถ่ายกันก็อยู่ขอให้ท่านที่มาในงานวันนี้ร่ำร่ำรวยโชคดีมีชัยสวัสดีครับ
ได้ สวัสดีครับ ขอคืนไมค์ให้กับ วง เสียงวิหกนกพงศกร
กำลังจะเปิดตัวอีหลาเด้อครับขอบคุณดาว สี่ร้อยสี่สิบเก้า ดวงนะครับผมขอบคุณนะครับผมอีหลาหน่อยกำลังจะขึ้นหานครับพี่น้อง
อ่าเดี๋ยวกินของมา
ไปลูกอ่า
ขอบคุณครับผม
ขึ้นหานด้วยครับผมนี
ขอบพระคุณห่ลายๆนะครับขอให้ฟ้า
พี่น้องครับว่าว่าหันเน็ตบักลาเน็ตบักลาสะดุดนะครับผม ขออภัยด้วยครับผมว่าหันเน็ตบักลาสะดุดครับพี่น้อง ว่าหันเน็ตบักลาเน็ตบักลามันหลุดด้วยครับผม ว่าหันเน็ตบักลาสะดุดเด้อครับพี่น้องเน็ตบักลามันตัดไปครับผมว่าเน็ตสาเด้อครับพี่น้องขออภัยเด้อครับ
ตายเท่านั้น อยากให้ยาเห็นถึงสิ่งที่ทำยังบอดฝัน อยู่เป็นแห่งใจให้หลานไปสู่ความฝันโดนโดนเด้อยา หลังคาเฮือนหัวป่ามันที่หลานโต ใหญ่ เจ้าบองเติมใจ พาไปบางฝนตกมา เจ็บเป็น แรงผลักดันเพื่อวันข้างหน้า ฝันมีวาสนาได้เป็นศิลปิน ลูกศิษย์ ตรงงามงามมาฝากยาเด้อ น้องอาอายสกุณาพรสวัสดีพี่น้องค่ะ หลานยางามบอ พูดพ่อเพิ่นเอาให้ใส่ บ่ฮู้สิไปฮอดไส แต่ว่ากับใจตายเป็นตายเท่านั้น อยากให้ยาเห็นถึงสิ่งที่ทำยังบ่ฮอดฝัน อยู่เป็นแห่งใจให้หลานไปสู่ความฝันโดนโดนเด้อยา หลังห้าเฮือนหัวป่ามันที่ลานโต ใหญ่ เจ้าบอกเติมใจ พาไปบางคนตกมา ลาเจ็บเป็น แรงผลักดันเพื่อวันข้างหน้า ฝันมีวาสนาในเป็นศิลปิน
บักลาออกไปหน้าเวทีบ่ได้เด้อครับผม
งามงามมาฝากยาเด้อ มีวาสนาได้เป็นศิลปิน สิสู้สิ ตรงงามงามมาฝากยาเด้อ
ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณอีเมลขอบคุณทุกๆการแชร์ด้วยครับผมฝากติดตามเพจบ่าวเบิร์ดนครินทร์ด้วยนะครับผมขอบคุณอีพออีเมลเฮาที่เขามารับชมด้วยครับผมขอบคุณนะครับรักอีพออีเมลสุขุสุขคนเด้อครับผม
ครับพี่น้องแฟนๆครับเราที่ว่าการประสานเสียงปรบมือครับ ให้อีหลาหน่อยน้องอาอายสกุณาพรครับลูกมนุษย์จ๋าแฟนๆครับเอาละเจ้านี้ครับในคนของเสียงล่าขบวนสุกตอกับน้องอาอายสกุณาพรนะครับพระนกจ๋าครับพี่น้องแฟนๆครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงเปิดตัวของลูกสาวพ่อนกจ๋านะครับ เพลงคู่มาแล้วครับผม
ช่วงนี้พี่น้องลุกขึ้นเต้นม้วนน้ำกันครับที่หลา
เพลงคู่มาแล้วเด้อครับผมปล่อยน้ำใส่หน้าหนองแน่
ครับผม
ป๊าดเสียงแต่สะอ่อนให้พี่น้อง สมกับสายาเสียงแต่สะอ่อนหลายครับผม เสียงแต่สะอ่อนหลายน้องอายสกุณาพรสมซื้อสมสายาเพื่อนแห้งครับพี่น้อง
ปีนี้มันบ่ดีนะกะแลงนะกะแลงแรงแหงนะกะนอกนะกะนอกนะกะนอกซอยพอ เขาจะนาน้องต้องขาดนะ
น้าผู้น้อยที่แม่ให้มา กันลาว่า ยังบ่เคยได้ว่าไว้ เราแม่อายเอาไทยนั้นมา นั่งลงยาไปวันวัน เป็นวันบ่เคย ขอจะดูอย่างจริง เอาขาปักลงบ่ได้
ไอ้เห็นจังใด เรือต้องไปไว้นำเสนาน้องที่เอาน้ำเขาไหลทำใด บอกมาไม่ไม่ไอ้พร้อมจะปล่อยน้ำไอ้ที่ไปไปทำใส่น้ำโคตรยา น้าน้องแต่ก็ที่ได้ที่ดาที่ได้ข้าเขาทำนาตามฤดู น้องน้องจากฟ้าทันแค่หน้าน้องคือใหญ่คักแท้ อาสาคนคอยเทคแคร์ ปล่อยน้ำใส่แน่ปล่อยน้ำใส่น้ำน้อง จ้า น้องน้องจากฟ้าทันแค่หน้าน้องคือใหญ่คักแท้ อาสาคนคอยเทคแคร์ ปล่อยน้ำใส่แน่ปล่อยน้ำใส่น้ำน้องแน่ ปล่อยน้ำใส่น้ำน้องแน่ น้องน้องจากฟ้าทันแค่หน้าน้องคือใหญ่คักแท้ ไปน้ำใจแน่ไปน้ำใจน้อง น้องน้องสาวแค่น้องใหญ่คักแท้ คนคอยแค่ ไปน้ำใจแน่ไปน้ำใจน้องแน่ ไปน้ำใส่น้องแน่
อีหลาได้มาไล่หลายครับพี่น้อง สะออนดีใจน้ำอีหลาหน่อยให้พี่น้องมีคนหาคนแพงหลายปานนี้แหละครับผม บักลาดีใจครับพี่น้องเห็นคนหาคนแพงพ่อจ๋าก็ลูกจ๋าหลายปานนี้ครับผม บักลาสะออนให้พี่น้อง บักลาเบิ้งแล้วบักลามีความสุขครับครับผม
ป่าใจไม่ได้พอแล้วอาจแต่ง หาแรงๆนอนแต่เพียงได้แต่ห้องนอนกันมาอายมือแดงแดงแค่วันวอนเสียงตลอดโอเค โอเค ไอเอ้ยไออย่าไล่อย่าให้ขาด ขอสิ้นคนจะขอขอเอาเลยน้องกันมาอายแต่น้องรอทุกคืนนอนน้องนอนน้องกอดนอนน้องนอนน้องกอดนอน ป่าใจไม่ได้พอแล้วอาจแต่ง หาแรงๆนอนแต่เพียงได้แก้มหอน ขันมาอายมือแดงแดงเสียวันอ่อนเสียงสลอนโอเคโอเค อายเอ้ยอายอย่าลอยอย่าให้ขาด ขอสิ้นฝนจะเข้าก่อนเอาเลยน้องพันมาอายชื่อแต่น้องรอทุกคืนนอนน้องอีนอนน้องกอดแต่นอนน้องอีนอนน้องกอดแต่นอนน้องอีนอนน้องกอดแต่นอน
เอาเยอะกันต่อครับผม
คนบอกเสียง เพียงไปแล้วไม่ทางคนเดิน ยอมใจให้น้องเพียงไว้เสียเธอให้นางก็เดินออกการให้เห็น หวังเพียงได้กับใจโอ้เขาไปส่ง ให้ผู้หญิงคนงอง พี่น้องอยากบอลยิ่งตั้งยิ่งสุดเต็มห้อง ต้องทนเอาใจมันทำด้วยไอสุดทองร้องไห้ในห้อง เปิดเทปฟังตอนใจหากอะไร แต่เขาทิ้งเขาใจ น้ำตาไหลพักไปถวยน้ำตาไหลพักไปถวยเมื่อก็สวยเท่านั้นเรือเกิดมาจนไม่เรื่องเหลือเป็นใจบุรีต้องสติมองมองมองตั้งห้องแล้วตั้งห้องไว้ก่อนเพื่อแก่ตั้งรถตัวเองก็ขยันเก็บใจหมุนหมุน เพื่อเก็บตัวเดียวของเรื่อง ถึงจะลืมให้สารหน่อย หวังฝากใจตาที่ไปแค่น้องฝากความรักเขาก็จากไว้พี่จ้าอย่าปล่อยให้น้องกอดอด ยืนตรงนั้นทนเอาไว้ยืนตรงนั้นทนเอาไว้ถ้าใครแล้วก็ว่าเจ้าเจ้าเป็นมาจังมารักษาความรักความจริงที่เดียวบังเลยพี่น้องใช่ไหมมันคือก็มีน้ำเคยหลงทิ้งไว้และน้องคนตรงแสนเศร้าอดทนน้ำและสื่อน้ำอะไรในบ้านสูงในห้องเลยนอนแย่นอนบ่มาสักทีทนมาเป็นปีเขาลงเศร้า เธอจะเป็นคนดีของเธอ ถึงจะลืมให้สงสารหน่อย หวังความตาที่ไปแค่น้องฝากความรักเขาก็จากไว้พี่จ้าอย่าปล่อยให้น้องกอดอดทน ยืนตรงนั้นทนเอาไว้ ตรงนั้นเขาเอาไว้ ให้นักร้องว่าตัวใจใจมันกันมาแล้วรักมาอายขอรักเขาอีกที่เดียวบังเลยที่น้องที่นั่นคือตอนที่นั่งเมื่อดอกคือจระเข้น้องคนน้องตรงแต่เศร้าอดทนมาด้วยคนอื่นน้ำอะไรได้ก็คือ ห้องเลย
สมสายาเสียงตาสะออนไลน์น้องอายสกุณาพรแห้งพี่น้องเสียงบ่ตกเลยครับผมเสียงดีหลายพี่น้องเอ้ยบักหลาสะออนแห้ง
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมาลัยห้าจากบ้านน้องอายด้วยนะครับ
จบลงไปแล้วครับพี่น้องสำหรับการเปิดตัวของอีหลาหน่อยเด้อครับผม
ครับผมจ๋ามาไล่นำใจ
ต่อไปไล่ไล่สดอาจจะจบลงเด้อครับผมเพราะว่าบักหลาต้องไปร้องเพลงแล้วครับพี่น้อง
นะครับผมเราว่านำใจระดับที่พี่น้องอีหลา นะครับพอจ๋าพอเอาเอาอีหลาพอน้องพี่น้องเข้าจังไรลูก
บักหลาต้องไปร้องเพลงแล้วเด้อครับพี่น้อง บักหลาต้องไปร้องเพลงเด้อครับพี่น้องครับผม
ค่ะน้องละอายสกุณาพรเสียงหกค่ะ
โอ้บักหลาเสียดายเด้บักหลาเสียดายอีพ่อแม่เขาเขามาเบิ่งบักหลาเป็นพันคนเลยครับมื้อนี้ บักหลาดีใจหลายขอบคุณดาวสี่ร้อยสี่สิบเก้าดวงด้วยนะครับผม
ขอเสียงพี่น้องชาวนครราชสีมานะจ๊ะ
บักหลาน่าจะได้ตัดไลเด้อครับพี่น้องเพราะว่าบักหลาต้องไปร้องเพลงต่อครับพี่น้องไปร้องเพลงแล้วก็อ่า
ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีนะคะขอบคุณอะไร
ไปเต้นต่อครับผม ถ้ามีโอกาสเตยล่านะครับผมเตยล่าเดี๋ยวบักหลาจะมาไลฟ์สดให้ใหม่เด้อครับพี่น้องอีกจังหน่อยกับเตยล่าแหละครับผมเดี๋ยวบักหลาจะกลับมาไลฟ์สดให้เบิ่งอีกเด้อครับผมเจอกันเตยล่าเด้อครับพี่น้องครับ
ตัวก่อนที่ลาช่วงเตล่ากันแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวช่วงนี้ส่งความสุขกันต่อกับทีมงานเสียงวิหคครับโชว์ที่สองคอนเสิร์ตขอให้พี่น้องมีความสุขกับการแสดง
ตอนนี้กะบักหลากะสิได้ลงไปเด้อครับพี่น้อง บักหลาขอเนี่ยลงไหลเด้อครับ จะไป จะไปบักลาจะไปร้องเพลงด้วยครับผม ปิดไหลแน่แดน ปิดไหล
ไปแล้วนะคะ
ไปแล้วครับผมเจอกันเตยล่าด้วยครับ
เต้นก่อน
ไปร้องเพลงก่อนด้วยครับพี่น้อง อะไร ยอดแสง บักลาขอเนี่ยไปร้องเพลงก่อนนะครับผมเจอกันเตยล่านะครับผม เจอกันเตยล่านะครับ